อยากนอนบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> อยากนอนปานใดก็ต้องได้เฮ็ดคลิปส่งพี่ยู ส่งงาน ส่งงาน ส่งงานพี่น้อง ส่งงาน หวัดดีเด้อพี่น้อง 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ยังอยู่เป็นหมู่ รีวิวเหรียญ 10 บาท ร.9 ปี 2550 ค่ะ เหรียญเก่าสะสม ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณทั้ง 3 ล้านดวงใจ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง Hello everyone for watching, thank you so much. Welcome to my house. Thank you. อยากนอนแท้นอนนี่ <coughs> อยากนอนปานใดก็บ่ได้นอนดอกพี่น้อง คาเฮ็ดงานบ่ทันแล้ว ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ 3 ล้านดวงใจ เอ้า <laughs> คาแต่ก้มมันตอบคอมเมนต์เขาอยู่ <laughs> ว่าเดี๋ยวมีเรื่องถามอีก สวัสดีป้าเดือน ได้เจอ อัน อิหยังอะ คนมาก่อกวน ป้าเดือน คนมาก่อกวนแล้ว ผมเจอคนเข้ามากวนเยอะเลย ไผล่ะเข้ามากวนน่ะ ผู้ใดเข้ามากวนเจ้า <laughs> ผู้ใดเข้ามากวนเยอะ <laughs> เข้ามากวนเยอะติ <laughs> ไผล่ะเข้ามากวน เป็นหวัด เทิงเป็นหวัดเทิงอันนั้น โอ้ย แสบตาก็ป้องกัน จ้องโทรศัพท์แหน่ก็บ่ได้ แสบตาโลด อัน มันสิมีข้อความ อัน คันคนมาก่อกวน มันสิมีข้อความบล็อกอยู่ตั๊ว